มาดูเฉลย ครั้งที่2เมื่อวันศุกร์ที่ 20 กันยายนคือ วิชา สัมพันธ์ อันนี้ก็ออกของเรื่องสุปพุทธะ ตั้งแต่ตรงจาระปุริโสก็คือเกือบ ท้าย หน้าแรก ก็บอกแล้วว่าให้ดูสองหน้านี้ ออกแน่นอน ไปดูหน้าไหนอันนั้นก็แล้วแต่ท่าน มาดูครับ ใครที่ยังไม่ได้สัมพันธ์ก็พยายามทำความเข้าใจไป เรื่อยๆก่อน จะถึงอบรมเนี่ย ต้องพยายาม ทำให้ได้แล้ว อบรมเราจะได้ไม่ต้องมารอมากมาย ดูครับประโยคแรก จาระปุริโส ก่อนจะสัมพันธ์น่ะเราก็ต้องดูประธาน กับกิริยาภูมิภาคก่อนว่า ใครเป็นประธานใครเป็นกิริยาภูมิภาค เพราะว่าถ้าเป็นประโยคเลขนอกเราต้องเน้นตัวประธานกับกิริยาภูมิภาคก่อนนอกจากว่าประธานมันมีวิเศษณะ เราจึงเอาวิเศษณะเข้ากับตัวประธานก่อน ส่วนถ้าเป็นประโยคเลขใน เราก็ดูว่ามีอรัปปนะหรือเปล่าถ้ามีอรัปปนะ อรัปปนะก็จะสัมพันธ์ก่อน นิบาตต้นข้อความก็จะฟังเป็นตัวที่สองแล้วก็ค่อยประธานหรือวิเศษณะของตัวประธานแต่ว่าถ้าเป็นเลขนอกมันไม่มีอรัปปนะอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีนิบาตต้นข้อความด้วยฉะนั้นก็จาระปุริโสสยกตาในอาโรเจสิ อาโรเจสิอายบท กัตตุวาจก ดูดีๆนะครับครั้งต่อไปจะได้ อย่างน้อยต้องได้ทักหนึ่งให้หรือสองให้ พยายามปรับปรุงตัวเอง ทำให้ได้ให้ได้ ตั้ง ทำหน้าที่ขยายใครขยายกระถางก็ตั้งวิสนะของกระถาง กระถาง อวุตกรรมะในสุตวาสุตวาปุพพกาลกิริยาใน คันตวาเห็นไหมตวาปัจจัยต้องเข้ากับกิริยาระหว่างตัวต่อมาคือในคันตวา สุปะพุทธะ แปลว่าแห่ง สามีสัมมัทะในสันติกัง สันติกังแปลว่าสู่สัมปาปุนิยกรรมะใน คันตวา เราต้องจำหลักพื้นฐานว่าถ้าเป็นทุติยวิภัตติต้องสัมพันธ์เข้าในกิริยาเท่านั้นไม่ต้องคิดไม่ต้องจำอะไรมากจำหลักใหญ่ๆคือ ทุติยวิภัตติเข้าในกิริยา ฉัตถีวิภัตติเข้าในตัวนาม เป็นอันดับแรกก่อน ต่อมาคันตวาอันนี้ก็ตวาปัจจัยแปลว่าแล้วก็ปุพพกาลกิริยาในกิริยาในระหว่างตัวต่อมาคือตัวไหน เราอย่ามองแค่ตวาปัจจัยเท่านั้นเราต้องดูว่ามี ตาอันตะมานะอยู่ในประโยคไหมอย่างปุถโถนี่คือตาปัจจัยรับปุพพะได้ก็ คันตวาปุพพกาลกิริยาในปุถโถ แล้วก็เข้าไปในเลขในเลขในไม่มีอรัปปนะไม่มีนิบาตต้นข้อความ มีตัวประธานหรือไม่ เขาวางกิ่งไว้ก็ เราจะแปลเป็นประธานเลยก็ได้หรือจะยกวัจนังมาก็ได้ แต่ว่ากริยากุมภาเขาคือวุตตังก็แปลว่าเป็นการกล่าวฉะนั้นประธานก็ควรจะยกมาก็กิ่ง วิเศษณะของวัจนัง วัจนังประธานในประโยคกัมมวาจกก็วุตตะ กัมมะในวุตตังวุตตังกิตะบท กัมมวาจก ยังเขียนถูกหรือเปล่ากิ ตะบท อย่างนี้แล้วก็เคาะไปหนึ่งเคาะค่อยบอกวาจกกัมมวาจก แล้วก็มีอะนะพิหิตกตา ในกริยากุมภาคคือในวุตตัง ขออภัย มีไม่ใช่นะ อ่านว่าคำอะไรอันหลังของเราขออภัยเมตัวนี้คือสามีสัมพันธะในภาคินายเยนะ เมแสดงความเป็นเจ้าของภาคินายเยนะอันหลังของเราเมสามีสัมพันธะในภาคินายเยนะ ภาคินายเยนะตัวนี้ เป็นตัวอนะพิจกตาในวุตังขออภัยด้วย ดูผิดไป ส่วนนิวัตตันเตนะตัวนี้ก็เป็นอันตรปัจจัยอันนี้ก็ขยายไข่ ขยายตัวอนาพิกตาตัวนี้อันหลานของเราผู้เมื่อกลับหรือกลับอยู่ก็นิวัตตันเตนะ วิเศษณะของภาคิในเยนะ ฉะนั้นอันตรลืมนะปัจจัยที่อยู่ในรูปของทุตยาจนถึง สัตตมีก็เป็นวิเศษณะของนามที่เป็นวิภัตตินั้นๆที่ไม่ใช่ปฐมาวิภัตตินิวัตตันเตนะวิเศษณะของภาคิในเยนะ แล้วก็อิติศัพท์ตัวนี้ อะไรเป็นตัวเปิดปุถโธเป็นตัวเปิดปุถโธคือกิริยาก็อิติศัพท์อาการะในปุถโธ ปุถโธตปัจจัยขยายตัวประธานก็วิเศษณะของจาระปุริโส แล้วก็ยถาสุตังยถาสุตังตัวนี้ คือเราแปลได้สองอย่างกราบทูลแล้ว ตาม ธรรมอันตนฟังแล้วอย่างไรหรือกราบทูลแล้วซึ่งคำอันตนฟังแล้วอย่างไรฉะนั้นถ้าโยกตัวนำนามเข้ามาก็ยถาสุตังวิเศษณะของวัจนัง วัจนาวุตกรรมะใน อาโรเจสิคือเอาวัจนังแปลว่าซึ่งเป็นวุตกรรมะในอาโรเจสิแทนแต่ถ้าแปลไม่ออกสำเนียงวิภัตติ คือกราบทูลแล้วตามคำอันตนฟังแล้ว ยถาสุตังก็เป็นกิริยาวิเศษณะในอาโรเจสิ ต่อมาโสตรงนี้ โยกไข่ก็โยก สุปะพุทโธ โสวิเศษณะของสุปะพุทโธสุปะพุทโธ ก็สีกตา ในไหนเราดูว่ากริยากุมภาของเขาคือตัวไหน มีไหมเราเห็นอยู่ในที่นี้ไหม แปลว่า สิ่งที่เป็นเกียร์คุณภาพของสุปพุทโธคืออาหารที่เราต้องขึ้นมาเองนะเพราะมันเป็นเลขนอก เลขนอกบางครั้ง เขาไม่ใส่อาหารมาแต่ว่ามันมีตัวประธานแล้วเราต้องใส่มาให้เขาด้วยก็ สุปพุทโธสิกตาในอาหะอาหะอายุบทกตุวาจกแล้วก็ ตัสสะ วิเศษณะของใครวิเศษณะของ จา ระปุริสสะเดี๋ยวตัวนี้เข้ามาแต่ว่าเป็นชติพัตตัสสะวิเศษณะของจาระปุริสสะจาระปุริสสะก็เป็นสามีสมถะในวัจนัง วัจนังอวุตกรรมะในสุตวา สุตวาตัวนี้อุปการกริยาในตัวไหนเราต้องดูว่าเลขนอกมันต้องเข้าในเลขนอกไหนที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยมันคือเลขในทั้งหมดเลขนอกคืออาหารตัวนี้ตัวเดียวก็สุตวาตัวนี้คืออุปการกริยาใน อาหารตรงนี้ แล้วก็เข้าไปในเลขไหน เราจะเอาตัวไหนก่อนเอาประธานก่อนละกันจะได้ง่ายที่สุดคือกถาโทโส สีกตาในอัตถิ อัตถิอาหิบท กัตตุวาจก ประธานเกียรติภาพเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ค่อยๆสัมพันธ์ไปตามลำดับณศัพท์ เราแปลว่า หาไม่ได้ก็ณศัพท์ไม่ต้องเข้าในตัวนั้นก็ณศัพท์ปฏิเสธนถะ อิธานิ กาละสตมีในอธิ คือการละสตมีต้นข้อความแปลก่อนหรือแปลหลังประโยคก็ได้ ต้องเป็นการละสตมีในกริยาภูมิภาคคืออิธานิกาละสตมีใน อธิ มะมะสามีสัมมันทะในภาคินายสะ ภาคินายสะสามีสัมมันทะในกถาโทโสแล้วก็จบไปหนึ่งประโยคต่อมาโส วิเศษณะของภาคินายโยโยกหลานแล้วกันภาคินายโยสิกตาในวัฏติ วัฏติอายุบทกตุวาจก อัฏฐาอัฏฐาตัวนี้ ตอนที่ เรียนหรือแปลครั้งก่อนก็บอกแล้วว่ามันเป็นกิริยาวิเศษณะในโหตินะไม่ได้เข้าในวัตติก็อัฏฐาศัพท์ กิริยาวิเศษณะใน โหติตัวนี้แล้วก็ยัง วิเศษณะของวจนังวัจนังอวุตกรรมะในวัฏติ ต่อมาตังตัวนี้ก็คือโยกประธานมาคือโยกอะไรโยกวัจนัง ตังวิเศษณะของวัจนัง วัจนังเสกตาในโหติโหติไอบท กัตตุวาจก ต่อมามีตถากับเอวะ เอวะอยู่กับตัวไหน เวลาสัมพันธ์ก็ต้องเข้ากับตัวนั้นเอวะศัพท์เราเรียกชื่อสัมพันธ์ว่า อวธารณะเอวะศัพท์อวธารณะเท่ากับตถา ตถาศัพท์กิริยาวิเศษณะในโหติฉะนั้นตถาในเวลาเขียนก็คือคำว่าตถาศัพท์ด้วยตถาศัพท์ กิริยาวิเศษณะในโหติ ต่อมาเอวังอันนี้เป็นประโยคลักษณะเอวังคือเราโยก ภาเวขึ้นมา เอวังวิเศษณะของภาวีภาเวลักษณะใน สันติสันติลักษณะกิริยา ปีศัพท์ก็เป็นคาถาเข้ากับสันติฉะนั้นภาเวตัวนี้ใช้เป็นตัววิเศษณะของภาเวนะครับ ไม่ได้สัมพันธ์เป็นอย่างอื่นแต่สัมพันธ์เป็นวิเศษณะของภาเว ต่อมา ประธานดูจากนิคันหิสามิอหังเสกตาในนิคันหิสามิ นิคันหิสามิอายุบท กัตตุวาจกนางตัวนี้เราก็โยกพาที่นายยังแล้วกัน คือบางท่านก็อาจจะยกสัมมนามขึ้นมามันก็ไม่ถือว่าผิดถ้ามาพูดถึงหลานก็ เอาหลานมาตลอดนางวิสนะของภาคินายยังภาคินายยังก็เป็น อาวุตกรรมะในนิคันหิสามิ แล้วก็ อะไรตัวนี้ อิธานิ เข้าไหม เข้ากาละสตมีในนิคันหิสามิมุสาเววาเทนะ ด้วยก็เป็นกะระณะในนิคันหิสามิ แล้วก็หิสับตัวนี้เราแปลว่าอะไรเหตุว่าเพราะว่า ถ้าแปลว่าเหตุว่าก็หิสับเหตุ โชตกะถ้าแปลว่า ด้วยว่า ก็หิสับก็เป็นพระโชตกะคือใครจะสัมพันธ์ตรงนี้ก็ยังไงก็ไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็แปลว่ากรรมการ เอา ดูหนังสือมากเกินไปนะ แล้วก็โสตัวนี้ก็ยกภาคินายโยเข้ามาโสวิเศษณะของภาคินายโย ภาคินายโยก็เป็นสีกตาในอาหะนี่คือประธานของภาคินายโยตัวนี้ อาหะก็เป็นอายุบท กัตตุวาจกมัง มังตัวนี้ ให้แปลว่าซึ่งก็เป็นอาวุตกรรมะใน อวัตวาที่จริงใครจะแปลจะสัมพันธ์ว่าอากะกิจกรรมะในอวัตวาก็ไม่ถือว่าผิดนะ แต่ว่าผมให้แปลว่าซึ่งไปก่อนอาวุตกรรมะในอวัตวา แล้วก็เข้าไปในเลขในอันนี้ก็ยกประธานมาคือไข่คือ สุปะ พุทโธ สุปะพุทโธ ก็สยกตาในปวิสิสติปวิสิสติอหิบท กัตตุวาจกแล้วก็สตมีวิเศษณะของชิวเส ชิวเส กาละสตมีในปวิสิสติ ปัทวิงอันนี้แปลว่าอะไรสู้ สัมปาปุนิยธรรมะในปวิสิสติ อิติศัพท์ อิติศัพท์ใครเป็นตัวเปิดไม่กล่าวถึงแล้วซึ่งเรา โดยไม่กำหนดว่า ในอิติศัพท์ตัวนี้ก็คืออวัตวาแหละเป็นตัวเปิด ก็อิติศัพท์อาการะในอวัตวา แล้วก็อนิย เมนะโดยไม่ จะจง โดยไม่แน่นอน ดังนั้นตัวนี้คือตติยาวิเศษณะในอวัตวา ท่านสอนเพชรเป็นตติอะไรนะติติ เพียงแค่ติติเองไม่ได้ทำให้สูญสับไป อนิยเมนะเป็นตติยาวิเศษณะในอวัตวาอวัตวาปุพพากาลกิริยาในอาหะ นี่มันเป็น เลขในอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหม ก็แปลว่า วัตวาตัวนี้ก็ต้องเข้าในอาหารตัวนี้ วัตวาปุพพกาลกยาในอาหาร แล้วประธานข้างในก็คือสุปพุทโธมาอีกครั้งหนึ่งสุปพุทโธติกตาในปวิสิสติปวิสิสติอายบทกตุวาจก เตถาปาสาทีมาจะเข้าไปสู่แผ่นดินที่ใกล้แห่งเชิงแห่งบันไดในภายใต้แห่งปราสาทเตถาปาสาเทก็เป็น พินนาธระในโสปานะปาทมุลีแต่ใครจะเป็นอาธระในปวิสิสติ ก็ไม่ถือว่าผิดนะ อาธระในปวิสิสติก็ไม่ถือว่าผิดส่วนปาทะมูละปาทะโสปานะปาทะมูลีอันนี้ก็เป็นสมีปาธระในปวิสิสติ แต่ใครจะเป็นในปฐวีมันก็ไม่น่าผิดสักเท่าไหร่แผ่นดินในที่ใกล้เพียงแห่งบันไดมันก็ไม่ผิดสักเท่าไหร่ ส่วนปฐวีตัวนี้ก็เป็นสัมปาปุนิยกรรมะในปวิสิสติในที่ศัพท์ตัวนี้อาการะใน อาหะ ประโยคต่อมาอีกสองประโยคสุดท้าย ประโยคนี้ ถ้าจะให้ดีเราก็สัมพันธ์ตัวประธานไปก่อนเลยคือ อยู่ตรงนี้ อหัง เสกตาในคมิสามิคมิสามิอาขยบทกัตตุวาจก ตรงนี้เป็นอะไรเป็นอิโตอิโตกับ อิทานิ ฉะนั้นเราต้องเอาอิโตโยกฐานะโตขึ้นมาก่อนอิโตวิเศษณะของฐานะโต ฐานะโตอปาฐานะในปัฏฐายะแล้วก็อิทานิกาละสตมีในคมิสามิ แล้วก็ปัฏฐายะ กิริยาวิเศษณะในคมิสามิ แล้วก็ตั้งวิเศษณะของฐานังฐานังสัมปาปุนิยกรรมะในคมิสามินาสัพ ปฏิเสธะในคมิสามิแล้วก็มาประโยค สุดท้าย ตัวนี้อัฏฐะอยู่ในเลขในก็ ขึ้นภาเวสันเตเข้ามาเอาอัฏฐะเป็นวิเศษณะของ ใครของ ภาเว ส่วนสันเตก็ใส่มาเป็นลักษณะกิริยาก็อัฏฐะ วิเศษณะของภาเว ภาเวลักษณะในสันเตสันเตลักษณะกิริยาแล้วก็ประธานดูจากนิคันหิสามิตัวนี้ก็ขึ้นประธานมาคืออหัง สิกตาในนิคันหิสามินิคันหิสามิอาหิบท กัตตุวาจกนางกวิเศษณะของไทยภาคินายังยกเข้ามาภาคินายังก็เป็นอาวุธกรรมะใน ไหน เราจักข่มเราไม่เข้าไปแล้วสู่แผ่นดินในที่นั้นจักข่มซึ่งหลานนั้นเห็นไหม นางมันต้องวางเป็นตัวที่สองอ่ะที่จริงแล้วมันควรจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเพอเขาเอานางที่เป็นวิเศษณสัพพนามมันนางเป็นวาง อันดับที่อื่นไม่ได้ ถ้าใช้นางเมื่อไหร่นางคือเป็นตัวต้องวางที่สองของประโยค ฉะนั้นมันเลยต้องวางตัวนี้เราอาจจะแปล กลับไปกลับมาก็เพราะเรื่องหน้าของนางที่วางเป็นตัวระดับอื่นไม่ได้ก็นางวิเศษณะของภาคินายัง ภาคินายังก็เป็นอาวุธกรรมะใน นิคันหิสามิแล้วก็ตัสมิงวิสนะของฐานี ฐานีตรงนี้ก็ถ้าเข้าในอปวิสิตวาก็เป็นอาธาระในปวิอปวิสิตวาหรือเข้าในปัทวิงก็เป็นพินาธาระในปัทวิง ปัทวิงก็เป็นสัมปาปุนิยกรรมะในอปวิสิตวาอปวิสิตวาก็เป็นปุพพกาลกริยาในนิคันหิต สามิแล้วก็มุสาวาทีด้วยการกล่าวเท็จก็เป็นกรณะในนิคันหิตสามิอิทธิทรัพย์ อาหะที่เราใส่มาเป็นเกียร์กุมภาของสุปพุทโธก็อิทธิทรัพย์อาการะใน อาหะ สัมพันธ์เราก็ ทำแค่นี้ แค่นี้ถือว่าเยอะไปหรือเปล่า นะมันก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่เราใช้เวลาทำแบบเยอะไหมชั่วโมงครึ่งหรือชั่วโมงนึงก็เสร็จแล้ว2 ชั่วโมงเอาไปกันใหญ่ จากนั้นพยายามช่วงนี้ วันไหนที่เป็นวิชาสัมพันธ์เนี่ยพยายาม ทำให้ได้ ภายในถึงสิ้นปีนี้ ต้องให้ใช้งาน ให้ได้ ตอนแรกก็มี3ให้0ศัพท์อยู่นะ แต่ว่าเขาไปตรวจกันตรวจไปตรวจมา ของท่านคุณอานนท์อาจจะตกไปสักคำสองคำ มันก็เลยกลับไปกินใหม่ จากที่ได้0ศัพท์กลายเป็น4ศัพท์ ตกแค่วัจนังคือมัน พอตกวัจนังไปตัวหนึ่งมันก็เลยสัมพันธ์ข้ามไปกับตัวอื่นไงมันก็เลย อาจจะไม่ได้ตรวจทาน ถ้าตรวจทานอาจจะเจอก็ได้ประมาณนี้แหละ โอเคมีใครมีปัญหาอะไรไหมครับ ครั้งวันศุกร์นี้ก็จะเป็นวิชาแปลก็คงจะ ไม่ ยากสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ดูมามันก็ยาก เสมอ แล้วก็วิชาแปลครั้งนี้มันก็ดูไม่กี่หน้า ก็พยายามดูทุกหน้าแล้วกัน หน้าที่มันควรจะออกผมบอกไปแล้วถ้าท่านไม่ตั้งใจฟังตอนที่ผมสอน ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครั้งนี้ไม่ใบ้แล้วล่ะ ผมบอกไปแล้ว ตอนแปลอยู่ครั้งนั้น โอเค